สวัสดีค่ะ ครูชื่อนางสาวกัญญาณีแซ่เลี่ยวนะคะ เป็นครูประจำแผนกวิชาสามัญสัมพันธ์ค่ะ สอนในรายวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ค่ะ ปัจจุบันสอนอยู่ที่วิทยาลัยการอาชีพกบินทร์บุรีนะคะสำหรับวันนี้ครูจะมาสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษสำหรับการปฏิบัติงานค่ะ รหัสวิชานะคะ 3000-1203 ค่ะ จุดประสงค์รายวิชานะคะ 1. รู้และเข้าใจคำศัพท์ และส่วนประกอบของใบสมัครงานค่ะ 2. สามารถเขียนจดหมายสมัครงานได้ค่ะ ค่ะ เรื่องที่เราจะมาเรียนในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของ employment application form and letter นะคะ ก็คือเรื่องของการสมัครงาน การสมัครงานเนี่ยสามารถทำได้ทั้งหมด 2 วิธีนะคะ ก็คือ 1. เขียนจดหมายแสดงความจำนงขอสมัครงานในตำแหน่งงานค่ะ 2. กรอกใบสมัครที่บริษัทจัดเตรียมไว้ให้ค่ะ เราจะมาเรียนนะคะในหัวข้อของแบบฟอร์มสมัครงาน Employment Application Form การกรอกใบสมัครงาน Filling in Employment Application Form เราต้องรู้และเข้าใจคำศัพท์และส่วนประกอบของใบสมัครงานนะคะ ซึ่งจะประกอบไปด้วยข้อมูลทั่วไป ข้อมูลส่วนตัวของผู้สมัคร รายละเอียดเกี่ยวกับการศึกษาของผู้สมัคร ความสามารถทางการใช้ภาษานะคะ และก็ความสามารถอื่นๆ ประวัติการทำงาน รายชื่อผู้รับรองประวัติการทำงานค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะคำศัพท์ที่ควรทราบในการกรอกใบสมัครงานเนี่ยมีอะไรบ้าง หัวข้อแรกนะคะ personal details นั่นเอง รายละเอียดส่วนตัว date of birth วันเดือนปีเกิด place of birth สถานที่เกิด age อายุ marital status สถานภาพการสมรสนะคะ nationality นะคะ สัญชาติ religion ศาสนา identity card number หรือตัวย่ออันนี้นะคะ ก็คือหมายเลขบัตรประจำตัว หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของเรานะคะ ก็จะมีเขียนบอกไว้ว่า issue on ก็คือออกให้เมื่อใด issue by ออกโดยใครนั่นเอง คำศัพท์ที่ควรทราบต่อมานะคะ year attended ปีที่เริ่มเข้าศึกษา year graduated นะคะ ปีที่สำเร็จการศึกษา certificate or diploma ประกาศนียบัตร degree ปริญญานั่นเองนะคะ แต่เรามาดู อันนี้ค่ะก็จะเป็นตัวย่อของคำนี้นะคะ vocational certificate นะคะ ปวช High vocational certificate อันนี้ก็จะเป็นปวส ตัวย่อก็จะเป็นอันนี้นะคะ BA ก็คือ Bachelor of Arts นะคะ สสบ อบ BEd นะคะ ก็คือ Bachelor of Education คบ สสบ กสบ นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นเรื่องของ education level นะคะ ระดับการศึกษา elementary or primary or grammar school นะคะ อันนี้ก็จะเป็นระดับประถมศึกษา high school or secondary school ระดับมัธยมศึกษา vocational school trade school ระดับอาชีวศึกษาค่ะ commercial school ระดับพาณิชยการ college ระดับวิทยาลัยนะคะ university ระดับมหาวิทยาลัยนั่นเอง คำศัพท์ที่ควรทราบในการกรอกใบสมัครหัวข้อต่อมานะคะ ก็จะเป็นเรื่องของ language and other qualification นะคะ ก็คือความสามารถทางด้านภาษาแล้วก็ทางด้านอื่นๆด้วยนะคะ Fair พอใช้นะคะ fluent นะคะคล่องแคล่ว good ดี excellent ดีมากนะคะ able to type both Thai and English นะคะ สามารถพิมพ์ได้ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษค่ะ ต่อมานะคะเรื่องของ employment record นะคะ ประสบการณ์ทางด้านการทำงานนะคะ หรือ experience นั่นเอง present position นะคะ ตำแหน่งปัจจุบัน date join นะคะ or date of employment นะคะ วันเริ่มเข้าทำงาน date left นะคะ วันที่ออกจากงาน last position นะคะ ตำแหน่งครั้งสุดท้าย ต่อมานะคะ เรื่องที่ 5 ก็จะเป็นเรื่องของ reason for leaving เหตุผลที่ต้องออกจากงานก็คือมีอะไรบ้างนะคะ To continue education ก็คือเพื่อศึกษาต่อนะคะ To need a better job นะคะ ต้องการงานที่ดีกว่า The company discontinue ก็คือบริษัทเลิกจ้างหรือเลิกกิจการนั่นเองนะคะ The company reduced manpower ก็คือบริษัทลดกำลังคนในการผลิตในการทำงานของบริษัทลงนั่นเองนะคะ ก็คือเหตุผลที่เราต้องออกจากงานเก่าของเราออกจากงานที่เดิมนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นคำศัพท์ที่ควรทราบต่อมาอันสุดท้ายหรือเปล่านะอันสุดท้าย reference นะคะ ก็คือบุคคลอ้างอิงเพื่อรับรองในกรณีที่บริษัทต้องการจ้างเราต้องการตัวเราเข้ามาทำงานนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นemployment application นะคะ ตัวอย่างนี่เป็นตัวอย่างนะคะครูก็ได้เอามาทำเป็นแบบทดสอบให้นักเรียนลองทำดูนะคะ ก็จะมีข้อมูลเยอะแยะมากมายเลยให้นักเรียนลองทำดูนะคะ มีทั้งหมด2หน้าค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้เรียนเรื่องของใบการกรอกใบสมัครงานไปแล้วเนาะครูก็หวังว่า นักเรียนนะคะจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อย แล้วก็สามารถนำความรู้ที่ครูได้สอนไปในวันนี้เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนได้ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ถ้ามีนักเรียนคนไหนสงสัย หรืออยากถามอะไรเพิ่มเติมนะคะ เรียนสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวครูจะมาตอบคอมเมนต์ให้นักเรียนเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย